พูดถึงการผ่านสร้างรายได้จาก อนุมัติการสร้างรายได้ยูทูบนะ ก็ เราผ่าน 3,000 ชั่วโมงแล้วเนาะ ส่วน 4,000 ชั่วโมงเนี่ย ตรงที่เขารวมตรงการสร้างรายได้ยังไม่ถึง แต่ข้างหน้าตรง Creator Studio มันถึงแล้ว แต่ตรงที่เขารวมอะ ข้อมูลอะข้างหลังอะ หลังบ้านอะมันยังไม่ถึง ตรงเกณฑ์ของเขาอะมันยังไม่ถึงยัง 3,000 กว่า ก็แต่ว่าพอถึง 3,000 ชั่วโมงเนี่ยเขาก็ส่งเครื่องมือ ตั้งค่า ให้เริ่มต้นเลยนะ ก็ ให้เริ่มสมัครเลยอะตรงที่เป็นสมาชิกอะนะเขาก็สมัครตรงนั้น พอเราไปสมัครแล้วพอถึงเกณฑ์ปุ๊บ ก็ไม่กี่วันเขาก็อนุมัติเนาะพอเปิดไปหน้าที่ Creator Studio เขาก็เด้งขึ้นมาว่ายินดีด้วยคุณเป็น partner ของ YouTube เนาะ แล้วเขาก็บอกว่าให้ไปตั้งค่าภาษีอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่คุณควรทำก็คือตั้งค่าภาษีอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ อีกยืนยันตัวตนแล้วก็อย่างอื่นนะ ก็เราก็ไปตั้งค่าภาษีแล้ว เราว่ามันคล้ายๆกับ โปรแกรมสมาชิกของ Facebook นะน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ แล้วเราก็ไม่แน่ใจว่า อีกประมาณ 1,000 ชั่วโมงเราก็จะถึงเกณฑ์ 4,000 แล้วนะ 4,000 ชั่วโมง สร้างรายได้จากวิดีโอ เราก็ไม่แน่ใจว่าเราต้องมารอผลอนุมัติอีกหรือเปล่าหรือว่า อนุมัติการสร้างรายได้ครั้งนี้แล้วก็มันก็รวมกับ 4,000 ชั่วโมงที่จะได้จากวิดีโอด้วยโฆษณาจากวิดีโอด้วย คือไม่ต้องมารอผลอนุมัติอีกอะอนุมัติครั้งนี้แล้วก็ไปรวมตรงนั้นเลยหรือว่าต้องไปอนุมัติไปรวมอีกทีนึง คือไปรออนุมัติอีกทีนึงโฆษณาในคลิปอะ เพราะว่า ถ้าเป็นของ Facebook อะนะ ก็ โปรแกรมสมาชิกกับดาวเนี่ยคือเขาก็พอถึงเกณฑ์ปุ๊บเขาก็ให้มาตั้งค่านะ ตั้งค่าเลยแล้วก็สามารถสร้างรายได้เลยพอถึง ยอดเงินถึงก็ได้รับเงินเลยนะ ส่วน การโฆษณาในคลิปอะ stream กับ Reel เนี่ย stream เนี่ย มันพอถึงเกณฑ์แล้วเนี่ยมันจะต้องไปตั้งค่าอีกทีหนึ่งอะ ยื่นสมัครอีกทีนึงเพื่อให้เขาตรวจสอบแล้วก็ถึงอนุมัติอีกทีนึง stream ของ Facebook จะเป็นอย่างนี้นะ เราไม่แน่ใจว่าของ YouTube จะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าพอผ่าน 4,000 ชั่วโมงที่จะรับโฆษณาใน คลิปอะมันจะคล้ายกับ stream ใน Facebook หรือเปล่าตรงที่ว่าต้องไปส่งอนุมัติอีกรอผลอนุมัติอีกหรือเปล่า แต่เราก็ภาวนาให้แบบว่า <laughs> คืออนุมัติครั้งเดียวก็ผ่านแบบผ่านตรวจสอบครั้งเดียวแล้วก็ผ่านไปถึงตรงนั้นเลยอะผ่านจากไอ้ตรง 3,000 ชั่วโมงที่จะได้รายได้จากสมาชิกนะแล้วก็เราก็ภาวนาให้มัน ให้แบบว่าผ่านจนถึง 4,000 ชั่วโมงอะโดยที่แบบว่าไม่ต้องรอผลอนุมัติแล้วอะมันเชื่อมโยงกันไปเลยอย่างนั้นอะ แต่ส่วน Facebook นี่คือแยกกันนะแต่ถ้าเป็นคลิป Reel เนี่ย Facebook ถ้าเขาส่งเครื่องมือมาให้ตั้งค่าปุ๊บอะอันนี้คือไม่ต้องรอผลอะไรเลยอะก็คือ พอ พอตั้งค่าเสร็จแล้วปุ๊บก็ไม่ต้องรอผลอนุมัติเลย ก็คืออันนี้ก็คือสามารถสร้างรายได้ได้เลย แล้วก็ถ้าเหรียญขึ้นเนี่ย เหรียญขึ้นก็คือถึง100 ดอลลาร์ตามที่ตั้งไว้อะก็ได้รับเงิน แต่ถ้าเป็น stream อะต้องหรือไลฟ์สดนี่ก็ต้องไปรอผลซึ่งบางทีก็นานมากอะแต่ส่วน Reels ถ้าเขามีเครื่องมือเขาให้ตั้งค่าปุ๊บเนี่ยก็ตั้งค่าแล้วก็ได้เหรียญขึ้นแล้วก็ได้เงินเลยอะไรเงี้ยถ้าขึ้นถึง100เหรียญก็ได้รับเงินเลย ก็ของเราก็ไม่กี่วันเนาะพอถึงเกณฑ์ 3,000 ชั่วโมงนะที่จะได้รับรายได้จากสมาชิกนะ ก็แป๊บเดียวอะยื่นไปสมัครไปแป๊บเดียวก็ไม่กี่วันอะ2-3 วันมั้งเขาก็ส่งมาว่ายินดีด้วยคุณเป็น partner ของยูทูบอย่างเงี้ย ก็ มันก็รู้สึกดีเนาะ <laughs> ตั้งค่าภาษีอะไรไปแล้วอะไรเงี้ยก็ตอนนี้ก็มาทำตามขั้นตอนต่างๆ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีขั้นตอนต่อไปเราผ่านอะไรมาประสบการณ์อะไรมาก็จะมาเล่าให้ฟังเป็นระยะระยะนะคะ